แบบลวดลายจี้ทองน้ำหนักสองสลึงนะคะ มีหลากหลายแบบเลยนะคะ เดี๋ยววันนี้แอดมินมานำเสนอให้ได้ชมกันนะคะว่ามีงานประเภทไหนบ้างนะคะ เริ่มต้นกันที่งานลายแรกนะคะ ก็จะเป็นงานลายจี้มังกรนะคะ เป็นงานขึ้นรูปเลเซอร์มังกรขึ้นมานะคะ ตัวจี้นะคะ พื้นด้านหลังก็จะเป็นงานขัดเงานะคะ ทำให้ตัวจี้ลวดลายเด่นขึ้นมาเลยนะคะ แบบลวดลายถัดมาค่ะ เป็นงานจี้มังกรอีกเช่นเดียวกันค่ะ แต่ว่างานทรงจะเป็นงานทรงกลมนะคะ แบบเมื่อสักครู่จะเป็นงานทรงหัวใจนะคะ แบบงานเลเซอร์ภาพค่ะ ก็จะเป็นงานลายจี้รัชกาลที่ห้านั่นเองนะคะ ด้านหลังนะคะก็จะมีเป็นงานเลเซอร์อีกเช่นเดียวกันค่ะ จะเป็นเลเซอร์ตัวอักษรเอาไว้ให้เลยนะคะ งานเลเซอร์รูปจี้หลวงปู่ทวดค่ะ ด้านหน้านะคะก็จะเป็นงานรูปเลเซอร์องค์หลวงปู่ทวดเลยนะคะ ส่วนด้านหลังนะคะก็จะเป็นงานเลเซอร์ตัวอักษรให้เขียนไว้อีกเช่นเดียวกันค่ะ แบบงานลงยาค่ะ จะเป็นงานจี้แฟชั่นนะคะ เป็นงานตะกร้านะคะ เล็กๆน่ารักน่ารักเลยนะคะ นี่เลยแถมงานลงยานะคะ ให้ด้วยนะคะ แบบงานฉลุนะคะ งานลงยาอีกเช่นเดียวกันค่ะ ก็จะเป็นลายดอกไม้นะคะ ลงยาหลายสีเลยนะคะ ตอกลายลวดลายขึ้นมาให้เป็นลายดอกไม้นะคะ จี้มงคลนะคะ ก็จะเป็นงานจี้รูปสิงห์นั่นเองค่ะ จะเป็นขึ้นรูปเลยนะคะ เป็นตัวสิงห์เลยนะคะ จี้ลายเงินจีนค่ะ กิมตุ้ง ตกแต่งลวดลายด้วยงานมังกรนะคะ สำหรับใครที่ถือเคล็ดนะคะ โชคดีนะคะ เก็บเงินเก็บทองนะคะ สามารถเน้นจี้นี้ได้เลยนะ หรือจะเป็นจี้น้ำเต้านะคะ เน้นด้านเก็บเงินเก็บทองนะคะ อุดมสมบูรณ์ด้วยนะคะ จะเป็นจี้น้ำเต้านะคะ งานจี้ถุงทองนะคะ ก็ได้อีกเช่นเดียวกันค่ะ เก็บเงินเก็บทองนะคะ ถุงเงินถุงทองนะคะ หรือจะให้เป็นของขวัญก็ได้นะคะ ลายยอดฮิตขายดีนะคะ ก็จะเป็นงานจี้หัวใจเลยนะคะ จี้หัวใจเนี่ยจะเป็นงานขัดทรายไปทั้งหมดเลยนะคะ แล้วก็จิกลวดลายตรงกลางนะคะ เผื่อใครชอบจี้หัวใจดวงใหญ่ขึ้นมาหน่อยนะคะ ลวดลายใหญ่ขึ้นมานิดนึงนะคะ ก็จะเป็นชิ้นนี้เลยค่ะ ตัวจี้นะคะจะเป็นงานขัดทรายเหมือนกันค่ะ แต่ว่าจะเป็นจิกลายเต็มด้านหน้าไปเลยนะคะ ปิดท้ายกันด้วยงานจี้หัวใจนะคะ พร้อมงานฉลุดอกพิกุลนั่นเองค่ะ อันนี้จะเหมาะกับใส่งานชุดไทยก็ได้นะคะ หรือว่าจะเป็นงานให้เป็นของขวัญก็น่ารักเช่นเดียวกันนะคะ สนใจลวดลายแบบไหนนะคะ สามารถแจ้งแอดมินเข้ามาได้เลยนะคะ ให้แอดมินใส่เทียบกับสร้อยให้ได้ชมอีกก็ได้นะคะ ทักมาได้ทั้งทาง Facebook นะคะ แล้วก็ทาง ไลน์ ทางร้านได้เลยค่ะ ทักเข้ามาสอบถามสั่งซื้อสินค้ากันได้เลยนะคะ